ดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขความฝันนำปู่ภูน้อยเนาะค่ะ ปู่ภูน้อย ตอนนี้สาวหนิงพารวยนี่ก็พาท่านผู้ชมมาหอด ที่แล้วค่ะ มาหอดที่แล้วค่ะ มาหอดสำนักสงฆ์ค่ะถ้ำน้ำทิพย์เนาะค่ะอำเภอภูสะล่อนค่ะ จังหวัดศรีสะเกษมื้อนี้สาวหนิงพารวยไปติดตามตัวเลขความฝันนำปู่ภูน้อยเนาะค่ะ เพิ่นให้เลขแม่นนะคะ สาวหนิงพารวยก็เลยสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเบิ่งว่างวดนี้เพิ่นสิให้เลขตัวใดค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ ไปติดตามพร้อมๆกันกับสาวหนิงเลยค่ะ
ครับนมัสการครับปู่ครับนมัสการครับ
กราบนมัสการค่ะ
สาธุสาธุ
ครับสาธุสาธุสาธุครับ ครับผมปู่อันบ่าวแอมประทงครับอันทีมงานครับเนาะมาขอแนวทางกับปู่ครับงวดวันที่ 31นี่ครับครับผม
พอแนวทาง ก็บ่ได้เจอกันนานเนาะบ่าวแอมก็
ครับบ่ได้เจอหลวงปู่นาน
แต่ว่าก็มีแนวทางอยู่ก็คือความฝันนั่นล่ะ
โอ้ความฝันเนาะครับเนาะ
แม่น
ครับ
ก่อนจะเว้าแนวทางก็ตอนนี้ก็ทั้งสำนักสงฆ์ถ้ำนาคาเพิ่นสร้างพระเจ้าหาพระองค์ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วล่ะก็เหลือแต่ดวงตา
ครับ โอ
ขออ้นุโมทนาสาธุกับทุกๆคนที่เพิ่นได้ร่วมกัน
ครับ
จตุปัจจัยคนละ10 บาท20 บาท
ครับ
ที่เพิ่นโอนมา
ครับ
แต่เฉพาะพวกแนวทางบาทนี้
ครับ
เว้าตามความฝัน
ครับ
หลังจากมือหวยออก
ครับ
ฝันว่าไปงานศพพระผู้เฒ่านะ
ครับ โอ้ครับผม
พระผู้เฒ่าเพิ่นมรณะถ้าเป็นบ้านเฮาก็ว่ากำลังปั่นหุ่นนะ
โอ้ครับผม
ปั่นหุ่นนะก็เลยว่าไปย่างไปเบิ่งเอ้าหุ่นเพิ่นคือยาวแท้ก็เลยว่าจังซี่นะ
อืมครับผมครับผม
ก็เลยย่างไปทางเลขาเพิ่นก็บอกว่าไปซอยงานบางหันเด้อพระอาจารย์ก็เลยบอกว่ารถคันนี้มันขวางถอยครับขับรถหกล้อก็เลยถอยหลังแต่ว่าบ่มีทะเบียนดอกแต่ว่าก็ตีไปก็เลยคิดตีเป็นเลข
ครับ ครับ ครับ
ว่าพระผู้เฒ่านี่เก้า
ครับ
พระตายก็ศูนย์
ครับ
บัดท่านี่มาถอยรถนี่หกก็เลยว่า
ครับ
690
ก็เลยตีได้ซ้ำนั้นก็ตีได้906 นี่คุ้มหนึ่งแต่ว่าตัวที่อีกคุ้มหนึ่งตีคือตีสองนะ
ครับ ครับ
คือพระผู้เฒ่าเก้ามีองค์เดียวก็เลยตีว่า19ว่าซั่น
ครับ
จังซี่นะ
ครับ
ก็บอกตามความฝันเป็นแนวทาง
ครับ
ถ้าผู้ใดเพิ่น เว้าตามความฝันนี่ผู้ใดเพิ่นเบิ่งในคลิปเนาะ
ครับ
อาจจะตีไปอีกตัวหนึ่งเพิ่นมีโชคมีลาภจังซี่นะแต่ว่าเว้าตามความฝันพระอาจารย์จะตี906
ครับ 906ครับ
แม่นแต่ว่าอีกตัวหนึ่งก็คือ19นะเพราะว่าพระผู้เฒ่าหนึ่ง
19 ครับ
ก็ ตายองค์หนึ่ง
ครับ
ก็เลยว่า91หรือ19จังซี่นะ
9119เนาะปู่เนาะ
แม่น
ครับผม
ก็ เขียนไว้คือ เว้าตามที่ความฝันเนาะ906 กับ19จังซี่นะ ก็ขอให้ ที่ได้มานานๆมาหากันก็ขอให้โชคให้หมานในตัวเลขที่ FC ที่เพิ่นดูและที่เพิ่นเบิ่งคลิป
ครับ สาธุสาธุ
ก็ขอให้เป็นตัวเชกตัวเลขโชคหมานเพราะว่าเว้าตามความฝันเป็นแนวทาง
ครับ ครับปู่ ครับ
แต่ว่าก็มีซ้ำนั่นล่ะที่ตามความฝันเนาะฝันแต่ต้องงวด
โอ้สาธุสาธุครับที่ซอยเหลือชาวบ้านตาดำๆเนาะปู่เนาะให้ปลดหนี้เนาะปู่เนาะครับเนาะสาธุสาธุขอบคุณครับปู่
สาธุ
สาธุ
ขอบคุณครับ
สาธุ
สาธ
กราบลาครับปู่กราบุลาครับสาธุ
สาธุสาธุ
กราบลาค่ะ
ขอให้โชคมีลาภเด้อ
ครับผมนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
ตัวเลขที่ปู่ครับท่านผู้ชมเนาะก็แคปหน้าจอ
สรุปเลขปูผู้หน่อยเนาะค่ะ 906 906 19 19 งวดวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 สำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงได้ทำคลิปดีๆ เพื่อที่สิให้ท่านผู้ชมได้รับชมต่อไป ขอบคุณค่ะ